อยากกินโรตีต้องไปร้านบัง อยากได้รถตู้จังให้มาร้องสองแปดเก้าเจี๊ยบ สวัสดีครับ วันนี้พา ทุกท่านทุกคนนะครับ มาดูคันนี้นะครับ เจ้า หลังคาเตี้ยนะครับ หรือว่าโม่งน้อยนั่นเองนะครับ คันนี้แปลงหน้าปีสิบสี่ยังรอเหลาเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะครับท่านผู้ชมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เรียกว่าจัดทรงลงล้อให้แบบหล่อๆกันไปเลยนะครับ คันนี้ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ราคาเราลงอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีสันสวยๆ แม็กขอบสิบแปด ยางใหม่แม็กใหม่เลยนะครับ เบิกใหม่เลยนะครับ นี่มือจับเป็นโครเมียมนะครับ นี่ดูภายในสักก่อน นี่ครับ เบาะสวยๆ นุ่มๆเลยนะครับ จอยดอยสิบนิ้ว พร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ นี่ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคานี้อาจจะเจ็บนะครับ แต่จบแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ราคานี้อาจจะเจ็บเยอะครับ แต่ว่าจบแน่นอนครับผม นี่ ราคาเบาๆสบายกระเป๋ามานำเสนอ เอฟ ซี อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นโม่งน้อยนะครับ คันนี้เป็น ป้ายเขียวนะครับ เป็นป้ายเขียวนะครับ อ่า ป้ายเขียวก็คือสำหรับรถลูก ที่จะเอาไปบรรทุกนะครับ หรือหากใครท่านใดอยากได้เป็นรถนั่ง เรายินดีใส่เบาะให้นะครับ พร้อม จดทะเบียนนั่งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ขอให้บอกมา ลองสองแปดเก้าจัดให้ได้เป็น วี ไอ พี ด้วยนะครับ ระหว่างรีวิวยังไม่ได้เปิดไฟครับผม นี่ให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ โม่งน้อยนะครับ หลังคาเตี้ยนั่นเองนะครับ เป็น ยี่ห้อโตโยต้านะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ เอฟ ซี ดูหน่อย อ่า เปิดไฟทางโน้น เปิดไฟทางโน้น เดี๋ยว อ่า นี่ไฟ ไฟบันไดกับไฟ คอนโซลแล้วก็บาร์นะครับ เดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวเปิดฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จะสดก็ได้จะผ่อนก็ดีแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วแต่ผู้ซื้อเลยครับ สะดวกแบบใดครับ สะดวกแบบใด อยากได้แบบไหนบอกมา เดี๋ยวจัดให้ สนใจโทรเลยครับ นี่เปิดไฟหลังคาเลยนะครับ สนใจโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ ตลาดรถยนต์บางบัวทอง สองแปดเก้า ถนน สามสี่ศูนย์ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีนะครับ อยากให้ลองมาขับลองมาขี่แล้วท่านจะติดใจเชียบสำหรับวันนี้ ขอบคุณจุงกะ <laughs> จุงกะนะครับ เอากำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ติดชายแดนนะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ โชคเกียเดอร์โชคเกียเดอร์สวัสดีครับ